สวัสดีครับผมนุกครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในคลิป Vlog ดีกว่านะครับเป็นส่วนหนึ่งของคลิปเต็มนั่นเองนะครับในช่วงคลิปช่วงต้นเนี่ยก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ทำเพื่อสำหรับรุ่นน้องที่อยากศึกษาต่อเอ่อมหาลัยจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังคณะวิศวะ คอมพิวเตอร์ที่ใช้วุฒิปวสในการศึกษาต่อที่เป็นต่อเนื่องนะครับก็คลิปนี้เอาไว้ดูกันนะครับผมใช้วุฒิ ไอ ที ในการเข้าสมัครศึกษาต่อนั่นเองนะครับก็เราไปดูกันเลยครับนะครับตอนนี้เราอยู่หน้า เอ่อของ หน้า admission ของทางมหาลัยนะครับพระจอมเกล้า ลาดกระบังนั่นเองนะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็ให้เราสมัครเข้ามาก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกรอกข้อมูลการสมัครนั่นเองให้เรียบร้อยนะครับ กรอก ให้หมดทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ ข้อมูลการของวิทยาลัยนะครับเกี่ยวกับเกรดด้วยนะครับเราก็บอกไปว่าเราเป็นสายอาชีพปวสนั่นเองนะอยู่ที่ไหนเราก็บอกไปเกรดสามเทอม เท่าไหร่แล้วก็ระบุไปนะครับถัดไปก็เกรดอันนี้เขาจำเป็นที่ต้องใช้นะแล้วก็มาดูกันสำหรับหน้าหลักสูตรนะครับ ก็ในที่นี้หลักสูตรของวิศวะนะครับที่เป็นศึกษาปวสเนี่ยเนี่ยให้เราระบุว่าวิศวะกรรมศาสตร์นะแล้วก็ใช้ รอบของโครงงานปวสรอบที่หนึ่งนะครับพอตอนนี้รอบที่สองรอบที่สามยังไม่มานะฮะก็เราก็เลือกมานะครับตอนนี้จะมีด้วยกันสี่รายการนะครับ ก็จะมีตามนี้แต่ว่าสิ่งที่เราใช้เราใช้นี้นะฮะแล้วก็กดสมัครนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดกันดีกว่านะครับประกาศการรับสมัครตรงนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับคณะวิศวะคอมต่อเนื่องเนี่ยรับสี่สิบคนนั่นเองนะครับที่เราระบุกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดผมก็ศึกษาอันแรกนะฮะตอนนี้มีแค่อันแรกนะก็คือนี้เพจหนึ่งนั่นเองครับถัดไปเราก็มาดูวุฒิว่าเนี่ยเราศึกษาต่อคอมเนี่ยมีวุฒิปวสไหนบ้างที่เราใช้สมัครได้นะในที่นี้ตอนนี้ ผมใช้ ไอ ที เนี่ยในการสมัครนั่นเองนะครับ ก็วิศวะก็ได้นะ เพราะว่ามันเพราะว่าบางทีวิชาที่เราเรียนเนี่ยถ้ามันมีวิชานั้นเราสามารถเขาเรียกว่าโอนเกรดได้นั่นเองนะครับ โอเคถัดไปเรามาดูกันส่วนที่เป็น เนี่ยรายละเอียดนะครับตามนี้นะฮะเป็นคนที่การศึกษาปวสหรือจบปวสใช้เกรดสามเทอม นะครับมากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็เนี่ยปรากฏต่างหน้าสมัครผ่าน อินเทอร์เน็ตผ่านผ่านเว็บไซต์นะเว็บนี้แหละฮะแล้วก็ชำระเงินค่าสมัครนะครับห้าร้อยบาท แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับหรือผ่านทางหน้าธนาคาร กสิกร นะครับ กำหนดการก็รับสมัครจนถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้นะฮะ แล้วก็ประกาศสิทธิ์วันที่วันที่แปด ธันวาก็คือสี่วันหลังจากที่เขาปิดรับสมัครนะฮะก็จะประกาศว่าใครที่มีสัมภาษณ์นะตอนนี้ยังไม่ถึงนะตอนนี้วันที่สิบหกเอ้ยสิบสี่ พฤศจิกายนนะครับก็ถัดไปก็คือวันที่หลังจากประกาศเสร็จเนี่ย สามสี่ วันเนี่ยเราก็จะต้อง ในประกาศเตรียมตัวแล้วว่าถ้าเราติดเราต้องเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ไหมได้สัมภาษณ์ นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเขาใช้การสัมภาษณ์ออนไลน์ นะครับ ปีเนี้ยปีเนี้ยหกสี่เนี่ยเขาสัมภาษณ์ออนไลน์แต่ว่าถ้าปีตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้ปีหกปี เอ่ ช่วงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่า จะ สถานการณ์เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราต้องมาดูกันว่าเดือนหน้าเป็นยังไงถ้ามัน ไม่ดีจริงก็อาจจะมีสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับซึ่งออนไลน์เนี่ยที่ผมฟังมาเขาบอกว่า เขาสัมภาษณ์ผ่าน Discord นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะถ้าเราสัมภาษณ์ แล้วเรารู้ผลเนี่ยประกาศผู้เข้าศึกษาเนี่ยก็วันที่สิบห้าธันวาคมนะครับก็ยืนยันเอกสารยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยนะครับเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมไปนะสมมติสัมภาษณ์ที่มหาลัยนะครับเตรียมไปให้สัมภาษณ์เนี่ยฮะก็จะมีใบสมัครอ่าใบสมัครไว้ดูกันนี่คือใบสมัคร นะครับนี่คือใบสมัครนี่ใบสมัครนะครับนี่ใบสมัคร มันจะมีใบสมัครแล้วก็เอ่อหลักฐานการชำระเงินอันนี้คือบิลที่เราไปชำระเงินที่ธนาคารเนี่ยมันจะจริงๆมันจะยาวกว่านี้นะแต่เขาจะฉีกไปส่วนของธนาคารนะครับแล้วก็มีบิล ว่า เอ่อเราชำระเงินแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีเนี่ยเกรดสามเทอมนะฮะของปวสนะครับ เนี่ยออกสามเทอมนะ ซึ่งออกใน สรรษานะครับออกเสร็จออกมาก็จะมีให้ผอ.เซ็นนั่นเองนะประมาณนี้ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัครถ่ายมา แล้วก็เนี่ยหลักฐานแล้วก็นำพอร์ตไปด้วย พอร์ตนะครับผมในส่วนตัวผมนะผมจะทำเอ่อพอร์ตผมจะทำเป็นสองแบบก็คือแบบนี้จะเป็นเล่มนะครับก็จะเป็นเล่มเอาไว้ถือนะครับเอาเปิดดู ถ้าอีกแบบนึงก็คือพอร์ตที่เป็นออนไลน์นะเพราะว่า เออผมว่าพอร์ตออนไลน์เนี่ยสะดวกต่อการที่เอาไว้ดูมากกว่านะครับถ้าสมมติว่ามันถึงเหตุการณ์ที่ไม่ดีจริงๆเรามีพอร์ตให้เขาดูเราก็เอาลิงก์หรือว่า คิว อาร์ Code เนี่ย ให้เขาไปเพื่อจะสแกนเข้าเว็บของเราแล้วก็ให้เลื่อนดูประวัติส่วนตัวชิ้นงานเรา เอออะไรอย่างนี้ต่างๆที่เราจะ นำเสนอไปนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้ครับรายละเอียดนะครับนี่ประกาศปุ๊บยังไงอะไรยังไงค่าทงค่าเทอมก็จะบอกระบุระบุไว้ตรงนี้นะฮะ โอเค ในส่วนถัดมานะครับช่วงถัดไปนะครับ จะเป็นช่วงที่เราจะมาดูว่าเราจะมีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์หรือไม่นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าเออเรามีเราจะเตรียมอะไรเอาไว้สำหรับพาไปสัมภาษณ์นั่นเองนะครับก็เอ่อในส่วนนี้นะครับก็ต้อง ตามไปดูกันต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็วันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับก็สำหรับเรื่องการ สัมภาษณ์ของสจรวิศวะคอมนะครับโดยใช้วุฒิปวส ในการเข้าเรียนนะครับผมใช้เป็น ไอ ที นะในการเข้านะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสัมภาษณ์เพราะว่าประกาศตอนประกาศสัมสัมภาษณ์เนี่ย ประกาศวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับคิดว่าไม่ได้อ่านนะโทษทีแล้วก็ สัมภาษณ์วันนี้ครับสี่วันหลังจากนั้นนะครับ สามสี่ วันหลังจากนั้นสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ เป็นสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับเพราะว่าด้วยเหตุการณ์โควิดแล้วก็ล่าสุดก็มีโอไมครอนแล้วเขาบอกว่าออนไลน์ ก็ add ไลน์เข้าไปนะครับไป เอ่อรายงานตัวว่าเราเป็นใครเลขอันดับที่เท่าไหร่ชื่ออะไรนะครับแล้วก็ เมื่อตอนช่วงแปดโมงนะครับมีรุ่นพี่ก็มีการเช็คชื่อนะครับสำหรับสิทธิสัมภาษณ์ว่าใครที่มาสัมภาษณ์บ้างนะครับ เอ่อณตอนนี้นะครับก็หลักๆห้องผมเนี่ยจะมีทั้งหมดที่เป็นสิทธิ์ในกลุ่ม ไลน์ เนี่ย ปีนี้มีทั้งหมดเก้าสิบสามคนที่มีสิทธิสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ แบ่งเป็น ห้องเนี่ยมีสามห้องห้องละสามสิบเอ็ดคน นะครับคือห้องผมสามสิบคนแต่ว่า เอ่อมันมีเรื่องที่ผมต้องสวดเอออย่างน้อยมีสิทธิ์เลยนะก็คือ มีคนมาสัมภาษณ์ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองคนนะครับที่มารายงานตัวเมื่อตอนเช้าเนี่ยเมื่อตอนแปดก่อนแปดโมงครึ่งเนี่ย ยี่สิบสองคนจากสามสิบเอ็ดคนนะครับ ก็เลยประมาณนี้แล้วก็ ก่อนช่วงสัมภาษณ์นะครับก็คือ พี่รุ่นพี่จะมารายงานตัวว่าอยู่ไหมครับชื่อนี้ครับแล้วก็ส่งเมลไปแล้วเขาก็ส่ง อีเมลกลับมาโดยการส่งเป็น ลิงก์ Google Meet นะเพราะว่าสัมภาษณ์ใน Google Meet นะครับ ก็ใน Google Meet เนี่ยผมไม่ได้อัดมาไว้เพราะมัน เอ่อ personal อ่ะส่วนมัน private นะครับแล้วก็แต่ว่าทางมหาลัยเนี่ยเขาจะอัดวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับ ในในใน Google Meet เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามคนร่วมผมนะครับจะมีอาจารย์สัมภาษณ์จะมีรุ่นพี่ที่เป็นคนอัดวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีผมนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็สิ่งที่ผมแปลกใจมากคือ สัมภาษณ์ใช้ทั้งหมดของผมน่าจะเป็นเวลาหกนาที นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องคำถามนะครับคำถามที่ถาม คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะสัมภาษณ์มันมีการส่งพอร์ตไปแล้วอาจารย์ก็เลยเปิดพอร์ต เปิดพอร์ตดูนะครับแล้วก็ เขาก็ถามว่าไอ้ที่ผมทำเนี่ยคืออะไรเขาจะถามโปรเจกต์เขาเห็นพอร์ตผมแล้วเขาถามโปรเจกต์ผมว่า ผมทำอะไรแล้วก็ทำเอ่อเป็นลักษณะอธิบายมามันเป็นยังไงอะไรยังไงถูกไหมเอ่อประมาณนี้ แล้วเขาก็มาเรื่องต่อว่ามีอะไรอีกไหมที่เป็นโปรเจกต์ก็จะเป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่ง ก็อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยผมก็พูดไปนี่คำถามแรกนะครับ คำถามสองคือเอ่อประมาณว่า มีอยาก present อะไรตัวเองไหมนะครับก็คือ present อะไรตัวเองไหมคือผมก็ present ไปว่าผมไปแข่งทักษะวิชาชีพมา ระดับภาคนะครับแต่ไม่ได้จริงๆอ่ะมันระดับภาคผมไปอ่ะที่ผมได้มาระดับสามอ่ะแต่มันมีสิทธิ์ไประดับชาติต่อนะครับแต่ว่านั้นแต่ว่าไม่ได้พูดเรื่องนี้ไปพลาดไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไอ้นั้นไหมแต่ว่าที่รู้ๆคือ มัน <laughs> มันตื่นเต้นพอสมควรนะในส่วนนี้แล้วก็ ไอ้เรื่องของ สัมภาษณ์ อีกข้อนึง จริงๆมันต่อเนื่องจากไอ้ไอ้นั้นเขาถามเรื่องบอกว่าเออแล้วโปรเจกต์คุณอะไรยังไงเขาเขาจะไล่ถามโปรเจกต์ นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยเขาถามว่าหลักการของเขาหลักการโปรเจกต์ผมคืออะไร ใช้อะไรเขียนแล้วเขาก็จะมีอันนึงคือเปิดให้ผมดูได้ไหม ถ้าเปิดได้เขาจะเห็นปุ๊บเขาจะเห็นแล้วเขาจะผมก็อธิบายไปเรื่อยๆผมก็เปิดโปรเจกต์ให้ผมดูว่าผมเป็นเขียนแอปพลิเคชันเพื่อควบคุม ไอ โอ ที อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาบอกว่า พอจบปุ๊บหลังจากนั้นเขาถามว่าเขาก็บอกว่ามีอะไรถามผมไหมฮะผมก็แบบ จบแล้วเหรอ อะไรอย่างงี้ ไม่ได้จบแล้ว จบแล้วคืออ้าวผมผมถามผมผมถามอาจารย์ได้แล้วโอเค ผมเลยถามผมถามถามแรกเลย แต่อันนี้ผมไม่รู้มันสามารถที่จะบอกได้ไหมนะ แต่ผมจะบอกคลิปนี้หลังจากที่ ประกาศสิทธิ์กันไปนะครับ ก็คือคำถามแรกที่ผมถามก็คือ รับ สี่สิบ คนเนี่ย คือรับ สี่สิบ คนรอบนี้เลยไหม เพราะว่ารอบนี้มีทั้งหมด เก้าสิบสาม คนที่มีสัมภาษณ์ ผมก็เลยถามตกไปเลยอย่างนี้ว่ามีสิทธิ์ ที่จะที่จะเรียนต่อเนี่ยรอบนี้คือกี่คน อาจารย์ก็บอกว่า ยี่สิบ กว่าคนครับ ผมก็บอก อ๋อ ก็คือเขาจะบอกแบ่งไว้รอบสองรอบสามต่อ อ๋อ ลืมบอกไป เปิดกล้องมาที่แรกเข้า Google Meet นะครับ เขาจะให้ยืนยันตนโดยการเอ่อ ให้ยื่นบัตรประชาชนมาให้ดูนะครับ ว่าใช่ถูกตัวไหมอะไรเงี้ย ประมาณนี้ คือสิ่งที่ผมเตรียมมาคือพอร์ตอะไรเงี้ย เรื่องพงเรื่องพอร์ตเลย อาจารย์จะเห็นอยู่แล้ว เพราะเราอัพไปใน Google Drive อ่ะลืมบอกไปเรื่องพอร์ตนะครับ พอร์ตเนี่ย เขาจะให้อัพแค่สิบหน้ารวมหน้าปกนะครับ หรือจะข้างหลังด้วยก็ได้ แต่เขาจะสิบหน้า ให้เลือกอันที่เราคิดว่าเราอยาก represent เราที่เราอยาก represent ตัวเองเรามากที่สุด นะครับ แนะนำคือให้เอ่อที่ผมฟังมาคืออาจารย์อยากจะให้ present เรื่องชิ้นงานเรา ก็คือแนะนำเนี่ยพอร์ตเนี่ยถ้าเราทำมาเยอะให้เลือกอันที่เป็น present งานเรา หรือเป็น ใบ certificate อ๋อเรื่อง certificate ที่เขาถามผมว่าผมไปเอ่อสอบ ผมไปแข่ง เขาถามว่าคุณทำอะไรมาบ้าง คุณทำอะไรในนั่นเขาสอบอะไรบ้าง ผมก็บอกไปว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แข่งระดับภาค แล้วก็ไประดับชาติ แต่ผมลืมบอกระดับชาติไป มันก็เลยแบบ รู้สึกตังหงิดนึงตัวสำหรับตัวเองนะ แต่ว่าก็ แนะนำว่าเรื่องพอร์ตเนี่ย ถ้าปีหน้ายังเป็นเด็กหกหกหรือเด็กหก ห้าที่ได้เห็นคลิปนี้หรือเปล่านะ ก็แนะนำว่าเรื่องพอร์ตเนี่ยถ้าเขาอัพออนไลน์นะครับ เขาใช้เลือกสิบหน้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห้ามเกินสิบเมกด้วย นะครับ ก็ให้เลือกหน้าที่เราคิดว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ ในการที่จะนำเสนอผมก็จะ ผมก็จะนำเสนอพอร์ตผมไปอะไรเงี้ย ผมก็จะเป็น โปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับไปนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นพวกเกียรติบัตรเกียรติบัตรเนี่ยในส่วนนี้ผมก็เลือก present ไป นะครับ แล้วก็สำหรับเด็กที่จะมา สมัครที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมเข้า Open House นะครับ ถ้าเราเข้า Open House เนี่ย แล้วเราสอบสมัครกับเขาเอ้ยแล้วเราเข้า Open House เนี่ย เราจะมีสิทธิ์ได้เกียรติบัตร อะไรเงี้ยเขาจะเก็บบัตรไปด้วย คือมีอาจารย์บอกตอนสมัยผมตอนสมัยตอนเดือนเดือนที่แล้วที่เป็น Open House เขาก็บอกว่าเขาจะ รับไปรับไปพิจารณาพิเศษสำหรับเด็กที่มา Open House อะไรอย่างนี้ ผมก็บอกไปว่าเขาถามว่า ไอ้เกียรติบัตรอะคุณได้ระดับที่เท่าไหร่ ผมก็เลยบอกว่าผมได้ Excellent แล้วเขาถามว่าอ๋อคุณด้าน ไอ ที โอ ที อยู่แล้วผมผมก็เลยบอกอ๋อครับมันผมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ให้ทำเรื่องไฟตึ๊ดๆๆไปก็ปีหน้าถ้ามี Open House อีกก็แนะนำว่าเด็กที่จะเข้าสมัครนะครับรุ่นน้องหลังจากนี้นะฮะหรือรุ่นพี่นะครับที่เป็นหรือเพื่อน ที่จะเข้าสมัครหลังจากนี้ แนะนำว่าให้เข้า Open House ก่อนเพื่อจะเอา Certificate เอาไว้เพื่อให้เรา ให้เขารู้ว่าเรามา Open House กับเขานะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราได้อันดับดีเขาก็อาจจะดึงไปพิจารณาพิเศษอะไรอย่างนี้นี่นะครับแต่สิ่งที่ผมเตรียมมาคือบงใบสมงใบสมัครอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ดูเลยครับเขา เขาไม่ถามเลยนะครับอันนี้คือห้องผมนะคือกลุ่มกลุ่มแรกนะเพราะผมเป็นคนสัมภาษณ์คนที่หนึ่งคนที่สอง หลังจากที่ผมสัมภาษณ์เสร็จผมก็ทักไปหาคนที่หนึ่งเขาก็บอกว่า เอ่อหกนาทีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าได้แชร์จอไหมเพราะว่าเขาอาจารย์ผมอาจารย์เขาผมให้แชร์จอ ผมก็เอ่อ เขาก็บอกไม่ได้แชร์จออะไรอย่างเงี้ย นะครับก็พวกเกรดอะไรที่ขอมาก็ไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าได้ใช้กับมหาลัยอื่นเนาะ ก็เกียรติบงเกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราแบบมีเลขพิเศษอะไรสุดให้เราเอาใส่พอร์ตไว้ก่อนพอร์ตที่เขาให้เลือกสิบแผ่นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้แหละนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ไม่ได้ต้องรอดูวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับเพราะจะเป็นวันประกาศคือวันพุธหน้านี่เอง ว่าจะได้ไม่ได้เพราะตอนนี้ในกลุ่มของสัมภาษณ์ผมเนี่ยอาจารย์ที่สัมภาษณ์เนี่ย ผ่านไปสิบคนแล้วอ้อลืมบอกไปเพื่อนผมสัมภาษณ์ ห้องที่สองแล้วเขาใช้เวลาประมาณเยอะกว่าผมอะประมาณเกือบเกือบสิบนาที เขาอาจารย์อีกคนนึงถ้าเจอคำถามนะครับเขาจะถามว่า เรียนอะไรมา วิชานี้เรียนอะไรวิชานี้เรียนอะไรคุณทำได้เหรอเขียนโปรแกรมอะไรบ้างอะไรเงี้ยคืออาจารย์แต่ละคน จะถามไม่เหมือนกันนะครับย้ำว่าถามไม่เหมือนกันนะที่ผมเจอมานะผมมี reference ให้ดูทั้งสองอันนะครับสำหรับ คนที่จะถามในคนที่จะสัมภาษณ์ในรอบถัดไปหลังจากผมนะครับก็คือจะมี อาจารย์ถาม สอง สองสามคนสองสามคนแต่ว่าถามไม่เหมือนกันนะครับถ้าเจออาจารย์ถามเรื่องโครงการ จะดีหน่อย เพราะว่าถ้าเราทำจริงๆแล้วเราพูดได้สบายมากครับเรื่องโครงการแต่ถามว่าถ้าเรื่องเรียนเนี่ย ถ้าเราทำเป็นอยู่แล้วเราพูดได้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเราเจอเรื่องพอร์ต พอร์ตดูพอร์ตดูพอร์ตดูพอร์ตอะไรเงี้ยแต่ตอนของผมที่แรกคือเขาเขาจิกเรื่องอันนี้เลยเขาไม่ได้จิกหรอกเขาบอกอันเนี้ย ทำอะไร ชื่อนี้อะไรตึ๊ดๆๆไปมา พูดให้เขาแบบ ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรมา อธิบายลำดับขั้นตอนตึ๊ดๆๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้ว มันเป็นอะไรที่ ยังไงอะมันมีสิทธิ์ตอนนี้มีสิทธิ์ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งจาก เก้าสิบ หรือ แปดสิบกว่าคน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ายังมีสิทธิ์ในรอบถัดไปอยู่นะครับถ้าคลิปนี้ออกมาแล้วให้รุ่นถัดไปดูได้ก็เด็กหกหก หกเจ็ด หกแปด หรือเพราะว่าอาจจะมีสัมภาษณ์ที่ มหาลัยแล้วนะครับก็ ก็เอาไปปรับใช้ได้นะ เพราะว่าทำพอร์ตนะครับ แล้วก็พอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ผมฟังมาอีกเรื่องนึงคือ พอร์ตไม่จำเป็นจะต้องหรูหราปาจิงกงปาจิงโกะอะไรไม่ต้องไม่จำเป็นครับทำเท่าที่เราคิดว่าทำได้แล้วเรารู้สึกโอเคสำหรับเรา เราทำเลยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ดูที่ความสวยงามของพอร์ต อันนี้คือสจลนะครับ เอ่อวิศวะคอมนะครับเขาจะดูที่ชิ้นงานเราว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้คือพอร์ตผมนะ ก็จะประมาณนี้ คือผมอันนี้ทำเองใน Canva นะครับ แล้วก็คือทำเองใน Canva เสร็จแล้วหา reference จากเอ่อ Pinterest นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็หน้าเกี่ยวกับหน้าเอ่อโปรไฟล์ตัวเอง แล้วก็ตรงนี้ skill ใส่ไปงั้นแหละ แต่เอาจริงก็คือได้ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง นะครับ คือจารย์ไม่ได้จารย์เลื่อนดูจารย์ไปโฟกัสที่โครงงานเลยอะไรเงี้ย อ่ะอ๋อ จะมีอีกถามหนึ่งแต่ว่าเป็นอาจารย์ของห้องถัดไปของห้องเพื่อนผมคือ เขาจะถามว่า ทำไมถามเรื่องเกรดด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะถามว่าวิชานี้เรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิป วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับสำหรับการประกาศผล ของไอ้นี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า มีอะไรเอ่อ เดี๋ยวไปต่อเนื่องคลิปต่อไป นะครับ ก็ถามตอนนี้เลยว่าใครมีคำถามสำหรับ รุ่นถัดไปก็คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่าง description นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าเอ้ยเจอกัน สไลด์หน้า สวัสดีครับ
Dark is my mind. Did I read in the letter that she'd signed? And I was cold, uncontrolled. All my actions were despite her, I was told. That she, you know, during our disconnection, I would embarrass myself to make you feel my affection.